สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีมีนถือได้ว่าเป็นราศีที่ 12 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่ปลา ชาวราศีนี้เป็นคนที่มีเนื้อแท้เกี่ยวกับอารมณ์ เป็นคนซื่อตรงนะครับ ด้วยดาวเกตที่เป็นดาวประจำราศีจึงทำให้คนที่เกิดราศีมีนนี้เป็นคนที่ยึดถืออุดมการณ์เป็นอย่างมากเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับ และมีความพร้อมทางด้านร่างกายและสติปัญญานะครับ เวลาที่พวกเขาจะต้องเผชิญกับปัญหาหรือบททดสอบเข้ามาในชีวิต อาจจะต้องใช้ความอดทนความพยายามเป็นอย่างมาก เพื่อที่จะก้าวผ่านปัญหาแต่ละอย่างไปได้นะครับ ชาวราศีนี้มีเพื่อนฝูงมากมาย เนื่องจากว่าเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ดังนั้นจึงมีเพื่อนที่มีความแตกต่างกันในหลายๆชนชั้นออกไปนะครับ ชาวราศีนี้จุดพิเศษคือเป็นคนที่เสียสละนะครับ พวกเขามักจะพอใจในสิ่งที่ได้ทำได้ตัดสินใจทำ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆนั่นเองนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนจะสิ้นปีอาจารย์ก็จะมาทำคลิปเติมกำลังใจให้อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านอยากสื่ออะไรถึงท่านนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหาเราก็มาเช็คพลังงานกันเช่นเคยนะครับ ว่าพลังงานในวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อาจารย์ขอเป็นตัวแทนให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ แล้วก็ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้ ก็ขอให้พลังงานวันนี้ให้ออกมาให้ตรงนะครับ เอาละครับ พลังงานที่ได้นะครับ พลังงานไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบเป็นแบตเตอรี่ก็ถือได้ว่าแบตเตอรี่นี่มันใกล้จะหมดแล้วนะครับ ขอขยายความพลังงานในวันนี้นะครับ มันเป็นพลังงานของการติดขัดอะไรหลายๆอย่างนะครับ มันเป็นพลังงานของคนที่เหนื่อยแทบขาดใจ ร้องไห้กับตัวเอง น้ำตาตกใน บอกกับตัวเองว่า มันแทบจะไม่ไหวแล้วมันสู้มันยื้อกับปัญหาอะไรมากมายไม่จบไม่สิ้นนะครับบางคนหาเงินได้เยอะแต่ก็จ่ายเยอะนะครับหาเข้ามือซ้ายออกมือขวาเก็บเงินไม่อยู่นะครับค่าใช้จ่ายนี้เรียงหน้ากันมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวเป็นหนี้สินเป็นหนี้ของ คนสนิทที่ต้องไปแบกรับแทนเขาโดยไม่ได้ตั้งใจหรืออะไรต่างๆนานาคนรอบข้างท่านมองท่านเป็นฮีโร่คนหนึ่งนะครับแต่ความรู้สึกลึกๆพลังงานลึกๆของท่านคือมันเจ็บปวดมากตอนนี้มันแบกแทบจะไม่ไหวอยากจะพักนะครับนี่ก็คือพลังงานในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าพลังงานตรงกับท่านก็ฟังเนื้อหาข้างในเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเอาละครับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นมานะครับท่านก็ เห็นใจนะครับเห็นใจว่าตัวคุณนะ สู้มานานแบกรับมานานนะครับมันก็ยังไม่ผ่านเคราะห์ผ่านกรรมสักทีทีนี้ท่านก็อยากจะมาเติมกำลังใจมาให้กำลังใจมาบอกว่า ความจริงแล้วนะครับสิ่งที่คุณเจออยู่สิ่งที่คุณเผชิญอยู่เป็นสิ่งที่คุณขอมานะครับหมายความว่าก่อนที่คุณจะมาเกิดน่ะ เหมือนคุณตั้งใจขอให้ตัวเองเผชิญความทุกข์ทุกรูปแบบนะครับเพื่ออะไรรู้ไหมเพราะคุณต้องการที่จะมาเยียวยาคนอื่นหรือคุณต้องการที่จะมา ค้นพบความสุขบนโลกมนุษย์ว่ามันเป็นยังไงนะครับดังนั้นแล้วถือได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาบอกว่า ในคราวนี้คงจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เธอจะต้องทนที่เธอจะต้องอดกลั้นนะครับเพราะหลังจากนี้นะครับสิ่งดีๆจะเข้ามาหาตัวท่านแน่นอนหลังจากปีใหม่ไปนะครับไม่เกินเมษายนนะครับ เรียกได้ว่าพลังงานขึ้นมานี่ไม่เกิน4 เดือน 6 เดือนนะครับสิ่งดีๆจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณแน่นอนดังนั้นถ้าใครที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ก็ขอให้ดึงพลังงานดึงกำลังใจกลับมาอย่าเพิ่งหนีออกจากเส้นทางแห่งธรรมอย่าเพิ่งหนีออกจากเส้นทางแห่งความช่วยเหลือคนอื่นเพราะตัวคุณเป็นคนที่นึกถึงคนอื่น มาเป็นอันดับต้นๆก่อนเสมอไม่ว่าจะนึกถึงคนในครอบครัวเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นลูกเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นน้องเป็นพี่อะไรต่างๆนานาโดยที่คนเหล่านั้นน่ะ เขาไม่ค่อยจะนึกถึงคุณเลยเพราะเขามองว่าตัวคุณเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนที่จะคอยแก้ไขปัญหาทุกอย่าง ดังนั้นแล้วนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่าน มาไกด์ให้ว่า ต่อจากนี้คุณต้องหันมารักตัวเองบ้างนะครับอย่ารักคนอื่นมากเกินไปหมายความว่าถ้าหาเงินได้หรืออะไรได้ก็ให้รางวัลชีวิตตัวเองบ้างอะไรที่มันเป็นความสุขทางใจก็ทำให้ตัวเองมีความสุขให้มันมีพลังกายพลังใจให้มันมีเกราะป้องกันเพิ่มเติมขึ้นมานะครับทีนี้เนี่ยอะไรก็ตามที่คุณคิดที่คุณวางแผนเอาไว้หลังจากปีใหม่นี้นะครับจะมีแนวทางจะมีสิ่งดีๆเข้ามาจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือปัญหาที่ติดขัดแต่ได้รับการแก้ไขนะครับขอให้คุณมีพลังใจอย่าเอาตัวเองออกนอกเส้นทางนะครับให้ ดำเนินตาม ที่คุณเคยทำมาเคยสวดมนต์เคยอ้อนวอนเคยทำบุญให้ทำต่อไปโดยเฉพาะปีใหม่นี้ให้สวดมนต์ข้ามปีชวนคนในครอบครัวไปสวดมนต์ข้ามปีไปขอพรจากพระประจำวันเกิดของตัวท่านเองนะครับเกิดวันไหนก็ลองดูนะครับนี่คือพลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้นะครับและที่สำคัญนะครับถ้าอยากเดินถูกทางอยากทำอะไรแล้วเกิดความสำเร็จชีวิตเขาเรียกว่าคลี่คลายมันก็ต้องมีการเช็คดวงชะตานะครับตามที่อาจารย์ได้บอกเอาไว้นะครับเพื่อดูแนวทางของตัวเองให้เดินถูกทางอะไรก็ตามถ้าเราทำถูกเราไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นกับตัวท่านเองนะครับ และพิเศษนะครับคลิปนี้สำหรับใครที่กำลังฟังอยู่ท่านมีโอกาสที่จะจองโปรโมชั่นในการดูดวงเพียงราคา 999 บาทตลอดปี 2567 นะครับปกติอาจารย์ทำนายดวงครั้งหนึ่งนะครับ 2-3 คำถามอยู่ที่ 199 บาทนะครับหมายความว่าตลอดทั้งปีจะมีมูลค่าอยู่ ที่ 2,000 กว่าบาทนะครับแต่ในคลิปนี้อาจารย์ให้โปรโมชั่นแค่ 999 บาทอาจารย์ต้องการจะช่วยคนจริงๆนะครับที่กำลังติดขัดใครก็ตามนะครับที่กำลังติดขัดมันเหมาะกับคนที่ติดขัดย้อนหลังเลย 3-4 ปีที่ผ่านมาล้มละลายนะครับชีวิตจากฟ้าสู่เหวโดนคนสนิทโดนคนที่ไว้ใจสุดๆโกงหรือโดนคนที่นอนข้างๆกายเรานั่นแหละตีตัวออกห่างหอบเงินหนีอะไรต่างๆนานานะครับถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้คิดซะว่านี่เป็นของขวัญในปี 2567 ที่ท่านจะได้รับ บางท่านนะครับไม่ใส่ใจในการดูดวงดูคำทำนายอาจารย์จะบอกว่าตำแหน่งของดวงดาวหรือพลังงานของไพ่ยิปซีไพ่โบราณเนี่ย ไม่เคยโกหกใครนะครับอย่างน้อยๆก็จะเตือนให้เรารู้ว่าในปีนี้ในปี 2567 เนี่ยดวงเราจะขึ้นหรือดวงเราจะตกเราควรจะแก้ไขตรงไหนและที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือท่านจะได้รับการแนะนำเกี่ยวกับดวงชะตาให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านท่านนั่นแหละเพื่อให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับส่งเสริมให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรือง มากๆขึ้นไป และอะไรที่ควรระวัง อะไรที่ควรเดินหน้าเต็มร้อยเต็ม200นะครับ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ท่านจะคว้าเอาไว้ณตอนนี้นะครับ อาจารย์ก็ฝากไว้เพราะว่าอาจารย์จะเปิดช่วยคนแค่ช่วงนี้จนถึงสิ้นปีเท่านั้น หลังจากนั้นก็คงจะไม่มีการเปิดรับดูดวงให้ใครอีกแล้วขอมุ่งหน้าปฏิบัติธรรม นะครับ ขอให้ทุกท่านที่กำลังรับฟังคลิปนี้พิจารณาให้ดีว่าควรจะ มีใครสักคนมาช่วยเปิดทางให้เราไหม มีใครสักคนมาช่วยแนะ แนวแนะนำแนวทางในการใช้ชีวิต ดูในเรื่องของการงานที่เหมาะสมกับดวงชะตา ดูในเรื่องของการไหว้เจ้าที่ ดูในเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราประสบความสำเร็จหรือมีโชคมีลาภอะไรไหมนะครับ บางคน นะครับ ต้องรอให้เสียหายก่อน เช่นโดนโกงก่อน โดนเพื่อนยืมเงินไปแล้วไม่ใช้ หรือโดนญาติ หรือโดนคนสนิทมาขอให้ช่วยค้ำประกัน แต่สุดท้ายเขาหนีหนี้เราต้องมาใช้เขา แล้วค่อยมาร้องโอดโอยให้อาจารย์ช่วยหาทางออก อันนี้มันก็สายเกินไป ในประวัติของอาจารย์ลองเข้าไปดูในคลิปได้นะครับ จากยอดผู้ติดตาม 100,000 กว่าคนนะครับ อาจารย์ช่วยคนมามากกว่า 10,000 กว่าคนแล้วนะครับ อันนี้ถือได้ว่าเป็นจังหวะที่ดี รีบคว้าเอาไว้นะครับ ขอให้ทุกท่านที่กำลังฟังคลิปนี้จงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์ใต้คลิปเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ